สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Kitchenmall Bake นะครับ วันนี้เฮียมีเตาใหม่ล่าสุดเป็นโมเดลใหม่นะครับของ Kitchenmall Bake เป็นเตา DeckOven นะครับ ของ DeckOven เนี่ยจะมีรุ่นแก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้า แล้วก็รุ่นไฟฟ้ามีทั้งหมด 8 รุ่นให้เลือก และที่สำคัญนะครับ ตัวถาดของเราอ่ะจะเป็นไซส์ 40x60 ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ใช้กันโดยทั่วไปเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลูกค้าเอ่ยปากชม ว่าตัวเครื่องของเรามีการอัปเกรดแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆ เพราะว่าตัวเครื่องของเรามีเทอร์โมสตัตนะครับที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิภายใน พอเมื่อถึงอุณหภูมินะครับมันจะตัดการทำงานไม่ให้อุณหภูมิเกินได้ด้วย แล้วก็ตัวเครื่องนะครับมีการอัปเกรดพวก safety ต่างๆ ภายในตัวเครื่อง และมีอีกหลายจุดมากๆเลย ยังไงทั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมอยากให้ช่างครับมาช่วยรีวิวให้ดูนะครับว่าตัวเครื่องมีอะไรอัปเกรดบ้างงั้นขออนุญาตเรียนเชิญช่างเลยนะครับ และเราก็มาอยู่กับช่างผู้ชำนาญการของ Kitchenmall Bake นะครับนั่นก็คือช่างหินนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างหินครับผม
ตัวเตาอบเบเกอรี่ของ Kitchenmall Bake ที่มีการอัปเกรดใหม่ อยากให้ช่างหินช่วยรีวิวให้ฟังหน่อย เริ่มที่จุดแรกนะครับ ตัว body เป็นยังไงบ้างครับ
ครับส่วนตัว body ของเราก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ
ครับ
ดีไซน์ทันสมัยครับผมได้มาตรฐานจากยุโรป CE ครับผม
ได้รับมาตรฐานจากยุโรปด้วย
ครับผม
ผมเห็นของร้านทั่วๆไปอะครับ body เขาอะเป็นเหล็กบางร้านก็เป็นเหล็กชุบสี เห็นเขาเกิดสนิมได้ง่ายนะครับ โอเคครับช่าง เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ 2 กันดีกว่าขออนุญาตเปิดเตานะครับ
ครับผม
อ๋อ ช่างครับ ตัวพื้นเตานี้เป็นวัสดุอะไรอะครับ
พื้นเตาจะเป็น Aluminized Steel นะครับป้องกันการเกิดสนิมทั่วทั้งเตาครับผม
ช่างครับผมเห็นของร้านทั่วไปอะครับ ตรงพื้นเตาอะเขาเป็นเหล็ก แล้วก็บางทีก็เป็นเหล็กชุบแต่ว่าก็ดีกว่าร้านทั่วไป
ครับผม
แล้วจุดถัดไปอะครับ ช่างเห็นข้างนอกเนี่ย อันนี้คือซีลขอบยางของเรานี้พัฒนาขึ้นยังไงบ้างครับ
ครับซีลขอบยางของเราก็จะพัฒนาขึ้นโดยที่มีกรอบครอบซีลยางของเรา
ช่วยเรื่องอะไรอะครับช่าง
ช่วยเรื่องการยืดหยุ่นของซีลขอบยางครับลดการรั่วไหลของความร้อน
ความร้อน
ครับผม
บางร้านอะก็ไม่มียางขอบซีล
ครับผม
บางร้านก็มีแต่ยาง แล้วพอเวลาที่ลูกค้าเขาไปใช้อะครับ เหมือนตัวยางเนี่ยมันจะไม่คืนรูปมันจะแบนไปทำให้มันสูญเสียความร้อน
ครับผม ครับผม
ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์
ครับตอบโจทย์ครับแล้วก็ลดไอ้ ค่าใช้จ่ายครับไฟค่าไฟลงด้วยครับ
อ๋อลดค่าใช้จ่ายเรื่องไฟได้ด้วย
ครับผม
โอ้งั้นดีเลยนะครับ ช่างครับ แล้วอย่างฮีเตอร์ตัวรุ่นไฟฟ้าของเราอะครับ ตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แท่งอะครับ
ส่วนฮีเตอร์ของเรานะครับจะมีทั้งหมด6แท่งครับผม
6แท่งนี้มันดียังไงครับ
คือจะเพิ่มความร้อนได้ดีกว่า4แท่งครับผมจะทำให้อุณหภูมิในภายในห้องตู้อบ ร้อนได้เร็วขึ้นครับผม
ของร้านทั่วไปอะฮะมันจะมี4แท่ง แล้วเวลาที่ลูกค้าลองไปใช้อะครับ การอบอุณหภูมิอะมันขึ้นช้า แล้วก็การกระจายความร้อนอะไม่ทั่วถึงทำให้สีของขนมอะมันไม่สม่ำเสมอ ตัวนี้ก็เลยเป็นโจทย์ที่เราจะต้องเพิ่มเป็น6แท่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูก่อนนิดนึง ตัวแผงหน้าจอดิจิตอลนะครับของเราเนี่ยออกแบบมาใหม่ เป็นดีไซน์ที่ทำให้ใช้งานง่าย แล้วก็ลดปุ่มที่ไม่ได้ใช้ออกที่ใช้จริงๆเท่านั้น ส่วนวิธีการใช้ รอดูคลิปหน้าเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้ให้ช่างมาเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับช่างเดี๋ยวขอดูภายในนิดนึงได้ไหมครับโอเคงั้นเราไปดูภายในกันเลย
ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูภายในเตากันได้เลยนะครับ ข้างภายในอะครับดูค่อนข้างเป็นระเบียบเลยนะครับ
ครับผม
ดูที่จุดแรกใกล้ผมสุดน่าจะเป็น พัดลม
พัดลมจะช่วยเรื่องระบายความร้อนครับจากภายในห้องช่วย วงจร control ของเรานะครับไม่ให้เกิดความร้อนสะสม แล้วก็ป้องกันไม่ให้สายไฟละลายครับผม
งั้นแปลว่าตัวนี้ก็คือออกแบบมาเพิ่มเลยใช่ไหมครับช่าง
ครับผม
และเห็นที่มาเพิ่มเนี่ยครับเห็นที่มันเป็นขาเนี่ยคืออะไรครับช่าง
ตำแหน่งยึดวางของกล่อง control นะครับเพื่อให้ลดการความร้อนจากห้องเครื่องเสริมมาให้มันดีไซน์ใช้งานได้ดีครับผม
ของร้านทั่วไปอะครับไอตัวแผงตัวเนี้ยมันจะติดกับที่ผนัง
ใช่ครับผม
เวลาที่มันอบมันก็เลยมีความร้อนอะทะลุออกมาทำให้ตัวแผง
ครับผม
control อะมันมีปัญหาใช่ไหมครับ
ครับผมเสียบ่อยครับผม
แปลว่าที่เราทำขายึดแล้วก็เพิ่มระยะขึ้นมาเนี่ยป้องกันความร้อนด้วย
ใช่ครับผม
ช่างครับเห็นที่ทำระยะห่างเนี่ยระยะห่างตรงขายึดนี่ประมาณกี่นิ้วอะครับ
ประมาณ 3-4 นิ้วครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปดีกว่า ตัวท่อแก๊สนี่คือเป็นยังไงอะครับวัสดุ
ส่วนท่อแก๊สของเราก็จะเป็นสแตนเลสนะครับไม่เป็นสนิมนะครับไม่เกิดเขม่าหรือสนิมอุดตันถ้าเป็นเหล็กนะครับจะเกิดเขม่าได้ง่ายแล้วก็เป็นสนิมอุดตัน
พอมันเป็นตัวเหล็กอะครับมันก็จะมีการผุพังได้ง่ายแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนซ่อมบำรุงก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมาเพราะฉะนั้นสแตนเลสน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ตัวถัดไปครับช่างตัวนี้คือตัวอะไรครับ
ใช่ ครับผมใช่ ตัวนี้จะเป็นพัดลมออกซิเจนนะครับเพื่อเพิ่มความแรงให้ของลมที่เข้าไปจุดตัวแก๊สเปลวไฟครับ
ผมเห็นของลูกค้าครับมันจะมีเปลวไฟที่เป็นสีส้มบ้างเป็นสีฟ้าบ้างอันนี้มันต่างกันยังไงครับ
ต่างครับเพราะของตัวของเราจะมีพัดลมเสริมเข้าไปเพื่อเพิ่มแรงดันให้อากาศเข้าไปเร่งให้แก๊ส เป็นส
สีอะไรครับ
ีน้ำเงินครับผมสวยครับผม
สีน้ำเงิน แล้วอย่างถ้ามันเป็นสีแดงที่เขาใช้เป็นสีแดงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันก็จะเกิดการเผาไหม้ไม่ดีครับผม
เผาไหม้ไม่ดี
ครับผม จะทำให้มีกลิ่นแก๊สเป็นเขม่าครับผม
งั้นแปลว่าที่ช่างบอกมาก็คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวปรับพัดลมนะครับเพื่อเอาออกซิเจนอะไปเติมเข้าไปในแก๊สทำให้มันเผาผลาญเผาพลังงานได้ดีไฟที่ดีที่ช่างบอกเมื่อกี้คือสีฟ้าถ้าเป็นสีส้มอะมันจะเกิดมีกลิ่นแก๊สแล้วก็มีเขม่าเพิ่มขึ้นช่างมีวิธีการดูแก๊สไหมครับหรือดูไฟว่าไฟสีเนี่ยดูตรงไหนครับ
ครับ สามารถดูที่ช่องตรงนี้นะครับช่องแก๊สเปลวไฟสามารถเปิดปิดดูได้ครับตรงนี้จะมีรูตรงนี้ครับผม
อ๋อ ผมเห็นของร้านทั่วไปอะครับมันไม่มีที่ดูใช่ไหมฮะ
ครับผมมันจะเป็นปิดสนิทไว้เลยครับผม
งั้นแปลว่าตัวนี้คือออกแบบมาเพิ่ม
ครับผมใช่
งั้นแปลว่าตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยครับโอเคครับช่างหลังจากที่ช่างลองปรับให้ดูเมื่อสักครู่แล้วครับเราก็สรุปได้ว่าเปลวไฟที่ดีคือเปลวไฟสีฟ้านะครับถ้าใครยังใช้งานไม่ถูกให้ปรับตามช่างได้เลยข้อดีอีกเรื่องนึงนะครับของจุดมองเปลวไฟอ่ะ ที่เราเห็นนะครับมันจะมีของทุกชั้นเลยมีตั้งแต่ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับถ้าเรามองจากหน้าตู้เราจะเห็นตัวเปลวไฟข้างบนอยู่แล้วแต่ข้างใต้ล่ะที่เรามองไม่เห็นตรงจุดนี้นะครับที่เราเพิ่มมาให้เวลาลูกค้าบางทีอาจจะแบบไม่เห็นว่าไฟข้างล่างเป็นสีส้มหรือสีฟ้ามองผ่านช่องอะครับก็สามารถเห็นได้เลยแล้วก็ปรับได้ง่ายด้วยครับ และจุดสุดท้ายนะครับจะเป็นจุดที่ช่องระบายความร้อนแล้วก็ความชื้นนะครับซึ่งถ้าคุณลูกค้าได้เครื่องใหม่ไปไม่ต้องตกใจมันจะเป็นสีขาวแบบนี้มันคือสติกเกอร์กันรอยขีดข่วนนะครับโอเคในช่างลองอธิบายหน่อยครับว่าจุดมันอยู่ตรงไหนและใช้งานยังไงครับ
จุดมันจะอยู่2จุดนะครับเราต้องรื้อฝาครอบออกมา
รบกวนช่างถอดออกให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับผม
เวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้อะครับมันจะมีปล่องแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งบางคนอยู่ในที่ปิด แล้วส่วนมากทุกคนจะคิดว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆมันสามารถใช้ได้แต่แค่ว่าเราต้องต่อปล่องระบายอะครับต่อจากท่อนี้ออกไปข้างนอกแล้วมันสามารถใช้งานในที่ปิดได้ครับจะช่วยลดกลิ่นแก๊สแล้วก็กลิ่นเหม็นของควันได้ด้วยนะครับ ไขควงเพียงอันเดียวนะครับก็สามารถแกะเพื่อเอาออกมาดูได้ทุกจุดเลยครับ และตัวนี้คือ ปล่องระบายความร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ช่างครับตอนนี้เหมือนปล่องมันปิดอยู่เดี๋ยวผมขอลองดึงที่ตัวสลักด้านหน้านะครับ
ครับผม ได้ครับผม
เปิดหรือยังครับ
ตัวข้างล่างเปิดแล้วครับ
อ๋อโอเคมันมี2อันข้างบนข้างล่างนะครับแยกกัน
ครับ
จุดระบายความร้อนนี้มันมีข้อดียังไงบ้างครับ
ข้อดีก็คือเปิดปิดได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถระบายความร้อนได้ดีตามที่ต้องการประเภทของขนมได้เลยครับ
อย่างนี้ครับผมเห็นของร้านทั่วไปอะครับมันเป็นช่องแบบเหมือนเป็นรูเลยไม่มีที่เปิดปิด
ครับผม
ผมเห็นว่ามีลูกค้าเขาบอกว่าบางทีอาจจะมีฝุ่นเข้าไปหรือมีสัตว์หรือบางขนมอะที่ไม่ได้ต้องการการระบายความร้อนต้องการเก็บความชื้นไม่สามารถเก็บได้แปลว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
และนี่นะครับคือโมเดลใหม่นะครับของ Kitchenmall Bake ที่ออกแบบแล้วก็มีการพัฒนาเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้ามากที่สุดครับและคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเฮียจะมาสอนวิธีการตั้งค่าแก๊สวิธีการติดตั้งของตัวเครื่องนะครับถ้าใครมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Kitchenmall ด้วยนะครับสวัสดีครับ